ท่านผู้บริหารท่านผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจทุกท่านนะครับวันนี้ผมจับได้ไพ่ใบนี้ครับไพ่ The Moon ครับไพ่ The Moon ขึ้นมาหมายความยังไงนะครับหนึ่งก็คือนะครับถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับธุรกิจก็แล้วแต่นะครับหาข้อมูลให้ดีนะครับข้อมูลที่มีเหตุและผลนะครับมากๆด้วยนะครับอย่าตัดสินใจเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเล่าว่าหรือแม้กระทั่งนะครับตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณนะครับก็อาจจะทำให้ท่านผิดพลาดในเรื่องที่จะต้องตัดสินใจก็เป็นไปได้ครับ2นะครับระวังคนโกงให้ดีนะครับคนโกงมาในรูปแบบไหนนะครับคนโกงจากภายนอกนะครับลูกค้านะครับลูกค้ารายใหญ่ที่เราให้เครดิตนะครับ1เดือน2เดือน3เดือนถึงเวลาเขาอาจจะไม่จ่ายตังค์ก็ได้นะครับชักดาบเอาดื้อๆเลยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับซัพพลายเออร์รายใหญ่ของท่านนะครับปกติเขาส่งของดีมาให้นะครับช่วงนี้อาจจะสอดไส้ของไม่ดีเข้ามานะครับต้องตรวจสอบให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นนะครับโอ้โหหนักหนาสาหัสเลยนะครับภายในก็เหมือนกันนะครับตรวจสอบนะครับคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเขาจะยักยอกเงินเงินทองทองเราหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งนะครับท่านเปิดร้านขายของนะครับก็ระวังพนักงานในร้านให้ดีนะครับอาจจะเอาเงินขายของนะใส่กระเป๋าตัวเองก็เป็นไปได้เลยครับ3ก็คือนะครับจับได้ไพ่ใบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยชอบความเสี่ยงนะครับเพราะว่ามีทฤษฎีในใจว่ายิ่งเสี่ยงมากยิ่งได้ผลประโยชน์มากๆนะครับหลายๆกรณีก็เป็นแบบนั้นนะครับยิ่งเสี่ยงมากก็ได้ผลประโยชน์มากๆนะครับแต่สถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันการเมืองปัจจุบันสังคมปัจจุบันเนี่ยนะครับพิจารณาให้ดีก่อนนะครับก่อนจะเสี่ยงอะไรนะครับหาข้อมูลที่ดีมีประโยชน์ก่อนนะครับไม่อย่างนั้นนะครับผิดหวังและก็ขาดทุนมากๆด้วยนะครับ ย้ำกับท่านทุกคลิปเลยนะครับสถานการณ์บ้านเมืองเอ่ยสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดีเอ่ยนะครับค้าขายอาจจะไม่ดีนะครับอาจจะทำให้กำลังใจท่าน ลดน้อยถอยลงแล้วก็หดหู่มากๆเลยนะครับมานะครับมาสู้ๆสู้ๆต่อไปนะครับรายการนี้จะช่วยท่านนะครับให้มีกำลังใจเข้มแข็งและต่อสู้ฝ่าฟันในโลกธุรกิจต่อไปครับ
สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID LINE ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ